อย่ามาเล่าอะไรให้ฟัง สมัยก่อน ลุงยายอ่ะ แกเล่าให้ยายฟังว่า คืนนั้นอ่ะแกไปดูสมัยก่อนมันเป็นงานวัดใช่ไหมจะมีหนังมีมโนรามีหนังตะลุงแกก็ไปดูกับเพื่อนสองคน ว่าเดี๋ยวดูสักเที่ยงคืนพอคือดูพอหายคิดถึงหนัง คนใต้จะชอบไปดูหนังตะลุงกันใช่ไหม แล้วเดี๋ยวกลับ เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องไป หาผึ้งหลวง บนเขาควนเคร็งเมื่อสมัยก่อนจะมีผึ้งหลวงเยอะเลย ก็ดูหนังเสร็จเรียบร้อยก็ดึก ก็เที่ยงประมาณเที่ยงคืนอะไรมันไม่มีนาฬิกากันหรอกก็เดินกลับ ก็กะเอาว่าประมาณเที่ยงคืนก็เดินกลับ แล้วแถวบ้านลุงอ่ะ มันมีวัดตรงนั้นเขาเรียกวัดคลิง เขาเรียกวัดคลิง แล้วลุงยายก็เดินมากับเพื่อนสองคนมากลางๆอ่ะมันเป็นเขาไม่ใหญ่มากเขาเรียกว่าควนคลิง สมัยก่อนไม่มีรถหรอกนะ ยายอยู่อำเภอชะอวดเวลาจะไปหาลุงทียายก็ต้องนั่งเรือไปไม่มีรถนะสมัยก่อนจะไม่มีรถนั่งเรือลงท่าเรือที่ชะอวดแล้วก็นั่งเรือไปเป็นชั่วโมง กว่าจะถึงควนเคร็งพอถึงควนเคร็งเสร็จ ก็ขึ้นรถตรงนั้นมันจะมีวัดเขาเรียกวัดควนเคร็งจะมีคลองสุดอยู่ตรงนั้นเลยไม่มีคลองไปต่อแล้ว ก็จะต้องขึ้น เรือตรงนั้นขึ้นเรือตรงนั้นแล้วเดินไปบ้านลุงแต่แถวนั้นมันจะเป็นญาติกันหมดนะมันเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องอะไรประมาณเนี้ยเวลาโรงเรียนปิดเทอมยายก็จะไป แต่เรื่องนี้เกิดสมัยตอนที่ลุงหนุ่มๆยังอยู่กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าที่ควนเคร็ง ลุงบอกว่าพอแกมาดูหนังเสร็จใช่ไหมเที่ยงคืนแกก็เดินกลับกับเพื่อนสองคน แล้วพอมาถึงใกล้จะถึงบ้านแล้ว ใกล้จะถึงบ้านแล้ว ก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มตะคุ่ม อยู่ที่ใต้กอไผ่ข้างทาง กอไผ่กับทางอ่ะ ทางเดินเท้านะไม่ใช่ทางรถนะสมัยก่อนมันไม่มีรถไม่มีรถเลยเดินทั้งนั้นไปไหนก็เดินอ่ะ แกบอกว่าแกก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มมายืนอยู่ใต้กอไผ่ แล้วก็แถวนั้นอ่ะ มีปู่ตาย่ายายรุ่นย่ารุ่นปู่เนี่ยเล่าให้ฟังว่าแถวนั้นเมื่อก่อนมันเป็นเปลวเก่า เปลวก็คือป่าช้าภาคใต้ก็เรียกเปลว ที่ฝังศพคนตายที่เผาคนตายสมัยก่อนนะทีนี้เขาล้างป่าช้า เขาล้างเปลว ก็เขาทำนากันชาวบ้านก็มาอยู่บนเขา ชาวบ้านก็จะมาอยู่ชายเขา ปลูกหมากปลูกอะไรแบบนี้สวนสมลมภาคใต้ก็เรียกสวนสมลม ลุงบอกว่าพอเดินมาใกล้ๆจะถึงบ้านแล้วมาถึงกอไผ่กอใหญ่ ไม้ไผ่ตรงนะไม้เมื่อก่อนมันก็จะไม่มีไม้ไผ่มันมีไม้ไผ่ตรงไม้ไผ่สีสุกไม้ไผ่ลวกที่เขาเอาทำข้าวหลามมันมีแค่นั้นนะสมัยก่อนมันมีไม่เยอะนะ รู้จักกันแค่นั้นแหละ แล้วก็ไม่ได้ปลูกกันสักกอแล้วก็โหกินกันทั่วบ้านทั่วเมืองประมาณนี้ แกบอกว่าพอมาถึงกอไผ่ต้นใหญ่ต้นเนี้ยมาถึงกอไผ่ตรงเนี้ย มันก็จะมีเงาตะคุ่มตะคุ่ม เดินออกมาไม่รู้อะไรแต่คือเดินออกมาจากกอไผ่อะที่ลุงกับเพื่อนเห็นอะ แล้วก็เดินลุงก็เลย พูดกับเพื่อนว่า สงสัยไอ้เท่านี้มาก่อนเราซ่า แคบๆเดินแต่เดินให้ท่านน่ะลงสาวแคบๆเดินแต่เดินให้ท่านกัน เดี๋ยวจะ ไปเดินเป็นเพื่อนกันถึงนี่น่ากลัวมันเปลี่ยวเขาก็พูดกันก็รู้อยู่นี่ว่าตรงนั้นมันคือป่าช้าเก่าอะไรแบบนี้ ก็เลยพยายามที่จะเดินให้ทัน แต่เขาไม่ได้ไปไหนอ่ะก็เขายืนอยู่ตรงใต้กอไผ่นั่นแหละ พอเดินมาถึง แทนที่ลุงจะถามเขาเขาถามลุงว่า โมดซูไปเหล่นั่งกัน โมดซูไปเหล่นั่งกันมา คือเสียงอะเป็นผู้ชายลุงบอกเสียงอะเป็นผู้ชาย ลุงก็เลยตอบว่า ลบมาเนี่ย ทูไปเหล่นั่งกันเลยลุงก็ถาม ไอ้คนนั้นก็ยักหน้าแต่ว่า ลุงบอกว่าไม่มีหน้าเลยมีแต่เป็นเงา เหมือนกับว่าใส่เสื้อสีดำไปตลอดแล้วคลุมหัวประมาณนี้ลุงบอกประมาณนี้เลย แต่ว่าลุงมองเข้าไปในหน้าไม่มีหน้าเลย ลุงก็เลยไม่ว่าอะไรเห็นเขายืนอยู่ลุงก็เดินจะให้ถึงตัวเขาแล้วเขาเลยเดินมาหาลุง เดินมาหาลุงแต่พอมากลางหน้าแค่ใกล้ๆกันอะ ใกล้กันนะมองเห็นกันอะเพราะแสงจันทร์มันไม่มีไฟข้างทางนะสมัยก่อน ก็อาศัยแสงจันทร์นั่นแหละ ลุงก็บอกว่ามันไม่มีหน้าเลยพอไม่มีหน้าเลยผีแล้วเหรอเว้ย เพื่อนลุงบอกว่า เฮ้ย ร้องเฮ้ยได้คำเดียวลุงก็ดึงลูกฝานนะที่อยู่ข้างหลังนะที่แกเหน็บเอวตลอดเวลาคนนครเนี่ยนะ ตำบลเคลงเนี่ยตำบลเคลงอำเภอชะอวดน่ะ ก็คือติดจังหวัดนครแกก็เลยดึงลูกฝานออกจากเอวไง แล้วก็สับเลยฟันเลย ภาคใต้ก็เชี่ยงเชี่ยงเชี่ยงเลย ดึงลูกฟันมาก็เฉียงเลยสับฟันลงไปที่ร่างนั้นเลย แกบอกแกฟันสองทีร่างนั้นก็ถอยเข้าป่าไผ่แกบอกถอยเข้าไปในกอไผ่ซัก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 แกบอกว่าถอยเข้าไป แล้วก็ไม่เห็นวิ่งออกไปจากกอไผ่หรือไม่เห็นจะไปไหนแกสองคนลุงชาก็วิ่งเลย วิ่งกลับไปบ้านมันไม่ไกลมาก แล้วบ้านไม่ใช่บ้านอยู่ใกล้ๆบ้านอยู่ที่ลุงชาเลยว่ากูไม่กลับบ้านกูแล้วเดี๋ยวกูนอนบ้านมึงด้วย ไอ้ไรเฮ้ยเดี๋ยวกูไม่ไปแล้วเดี๋ยวกูไม่ไปแล้วบ้านนะเดี๋ยวกูนอนกับมึงเลย เดี๋ยวลุงจะไปตีผึ้งพร้อมกัน อ่ะก็เลยแต่ก่อนเข้าบ้านก็คือเดี๋ยวหลังตีหลังมือก่อนนะก่อนเข้าบ้านเจอพี่ช่วยชิบหายอ่ะลุงก็บอกลุงชาลุงไล่ก็บอกลุงชานะ แล้วก็เข้าไปนอนในบ้าน กัน ก็ดับตะเกียงมันไม่มีไฟฟ้าเนี่ยก็ดับตะเกียง พอดับตะเกียงเสียงร้องอ่ะ สมัยก่อนคนใต้เขาจะร้องโหยหวนนะแต่เขาไม่ได้พูดว่าร้องโหยหวนนะ ก็ได้ยินเสียงร้องเว้ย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 เหมือนเจ็บปวดอ่ะ ลุงกับลุงชาได้ยินลุงไล่กับลุงชาได้ยินแต่ก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าเรียกเพราะอยู่ในบ้านแล้วก็ดับตะเกียงแล้วเนี่ยก็นอน ลุงบอกว่าร้องอยู่แบบนั้นจนว่าแกกับลุงชาหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ พอตอนเช้าตื่นมาก็ไปตีผึ้งกันบนควนเคงนั่นแหละสมัยก่อนมันจะมีต้นไม้ใหญ่ๆมันมีผึ้งหลวงเยอะใช่ไหมเขาก็ไปตีผึ้งกัน ก็เก็บน้ำผึ้งกลับมา มานั่งกินข้าวก็เลยเล่าให้ยายฟัง เล่า ให้ยายก็คือแม่เฒ่ายายนี่แหละฟังแต่ว่าลุงไล่อะไม่ได้เรียกแม่เฒ่าว่าแม่นะ เรียกว่านม คนพื้นเพแถวสงขลาเดิมๆนะเขาจะเรียกแม่เขาจะเรียกว่านม และตระกูลของยายก็พื้นเพเดิมก็เป็นคนสงขลา พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดนะพื้นเพเดิมก็เลยเรียกนมนมนมสืบทอดกันมาเขาไม่ได้เรียกแม่เขาเรียกนม ก็เลยนมเด็กคืนนะ ผมมาไปแหล่นั่ง กับใบชามา เดินเจอพี่วะ เจอพี่แม่ออกมาจากหนุ่มออกมาจากตอนใหม่พ่อหมอกว้านเชียง พอมาถึงบ้านถึงมันร้องเว้ยเว้ยเว้ยรอเข้ารอควรเลยแม่นมไม่ได้ยินอ่ะ ยายก็เลยบอกว่าไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเลย เอ้ยกูนอนรับทั้งคืนเลยคืนไม่ได้ยินเลยหมดรู้กลับมาป่าใดก็กูก็ หมดรู้กลับมาป่าใดกูก็ไม่ได้ยินเสียงเลย แม่เฒ่ายายอะบอกลุงนะ อ่ะมามีเลยไม่ถึงนั้นมันเปลี่ยวเก่า ส่งใจก็มาขอส่วนบุญแล้วมั้งมึงไปทำบุญได้มาเป็นบุญเป็นบุญเป็นกุศลก็เลยมาขอส่วนบุญก็มึงไปทำบุญให้ก็จะตาลงไปตามตาล่วงดวงแล่ที่ทำพลือ ตาหลวงด้วงก็คือพระที่อยู่ในวัดคนเคลงที่คนในควนเคลงเขานับถือไงเขานับถือหลวงตาด้วงนี่เขานับถือ ลุงไล่ก็เลย แม่เฒ่าก็เลยพาลุงไล่เนี่ยไปหาหลวงตา ไปหาหลวงตาด้วงนะที่วัด และหลวงตาด้วงบอกว่า ไม่มีอะไรหรอก สงสัยเขามาขอส่วนบุญนั่นแหละ มึงกลับมาพอดีเขาก็เลยมาขอส่วนบุญมึงเป็นคนมีบุญนะ มึงทำบุญได้ตายหลายมามีไรไม่ก็มาขอส่วนบุญพี่นะที่มันนายเห็นนะมันต้องใช้พลังงานตั้งเยอะมันกลัวบ้าพี่ตายเลย มึงทำบุญได้แต่ตามที่เจ้ากรรมนายเวรมึงก็ตามมึงมาเจอเลยคนมึงมีบุญเขาก็เลยมา ขอส่วนบุญมึงไปทำบุญเถอะตา ทำต่อเช้าก็ได้วันนี้มันไม่ทันอะไรแล้วมันใช่แล้ว เอาจานมาใส่เดี๋ยวดอกไม้ถูกเทียนข้อขามาแล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลรวดตามให้ก็พอแล้ว หลวงตาด้วงก็บอกลุงแบบนี้ใช่ไหม ลุงกับแม่เฒ่าก็เลยกลับมาบ้านพอรุ่งเช้าก็ไปวัดทำบุญก็ทำบุญจริงๆนะไม่มีปรุงแต่งสังฆทานอะไรก็ไม่มีสมัยก่อนก็คือปิ่นโตสายเดียว มีกับข้าวอะไรก็ทำไปไปวัดแค่นั้นพอทำวัดพระฉันอะไรเสร็จรับศีลรับพรกันเสร็จก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปแค่นั้นจริงๆนะบุญสมัยก่อนมันไม่มีปรุงแต่งสังฆทานโน่นนี่นั่นใส่ซองไม่มี ก็ทำบุญเสร็จแกก็เดินผ่านกอไผ่ใช่ไหมเพราะมันต้องผ่านกอไผ่กอไผ่มันติดทาง แม่เฒ่ากับลุงก็เลยบอกว่า มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลนะ ทำให้ไปแล้วแล้วไม่ต้องมาหลอกมาเจอกันอีกนะถ้าเจอกันอีกก็เฉียงอีกแหละลูกขวานติดเอวอยู่ตลอดเวลาลุงก็บอกนะกลัว ก็เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยลุงก็ไม่เคยเจอไอ้ภาพเงาดำๆใต้กอไผ่อีกเลย แล้ว พอมายายเนี่ยยายก็ยังจำได้ใช่ไหมยายก็ยังจำได้ที่ลุงเล่าให้ฟังตอนนี้ลุงตายหมดแล้วแหละทั้งสองคนนะ ตายหมดแล้ว พอยายก็63แล้วตอนนั้นยายก็ยังเล็กๆใช่ไหมยายยังไม่เกิดมั้งเพราะว่าลุงเขายังไม่มีเมีย เพราะว่าลุงไล่ยังไม่มีเมีย ก็เลยยายได้ไปฟังจากพระอาจารย์ท่านหนึ่ง พระอาจารย์สายวิปัสสนานี่แหละเขาบอกว่า คนนะ เจ้ากรรมนายเวรกับเราเนี่ยพอเราทำบุญปั๊บ แล้วบุญกุศลมันเกิด แล้วเจ้ากรรมนายเวรเขาจะมาขอส่วนบุญมาขอแบ่งบุญอะไรพวกเนี้ยเขาเลยปรากฏให้เราเห็นหรือไม่ก็สร้างเหตุการณ์โน่นนี่นั่น หลายคนเห็นไหมเวลาไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมหรือไปทำบุญใหญ่ๆพอกลับมาบ้านปั๊บมันจะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นโน่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ย ทำให้เสียเงินบ้างทำให้เสียเวลาบ้างทำให้เสียความรู้สึกบ้าง คือเหมือนกับเขามาเตือนว่าคุณมีบุญแล้วคุณควรจะแบ่งบุญให้ฉันบ้างอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเวลาเราทำบุญทำไมเราถึงมีเรื่องมีราวก็เพราะ พระอาจารย์ท่านนี้บอกว่าก็เพราะว่าเราอ่ะมีเจ้ากรรมนายเวร ที่จะมาทวงส่วนบุญส่วนกุศล เพราะเวลาเราทำบุญแล้วอ่ะเวลาเราทำบุญแล้วนะเราก็อย่าลืมที่จะกรวดน้ำแผ่ส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวร เขาจะได้ไม่มาทวงเราไงและเราทำบุญทุกครั้งเราก็กรวดน้ำแผ่ส่วนกุศลไปให้เขา ไม่นั้นเดี๋ยวเขาจะมาหลอกเอาอีกนะยายจะบอกให้ หลอกเหมือนกับที่ลุงฟันผีกอไผ่เลย ลงควันผีกอไผ่เลย ส่วนตัวยายก็เคยเจอนะ เคยเจอตอนที่ยายก่อนที่ยายขาหักเนี่ย ก่อนที่ยายขาหักนี่ยายฝันว่า ตอนนั้นยายไปช่วยเก็บปูหลานสาวใช่ไหม และเดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟัง ว่าเจ้ากรรมนายเวรที่มาทวงกรรมจากยายอะ มาในรูปแบบไหน แล้วน่ากลัวยังไง แล้วทำไมยายถึงขาหักยายคิดว่ากรรมนี้นะกรรมเนี้ย เราเป็นคนก่อ แล้วเขาก็อาฆาตยายถึงได้ขาหักยายขาหักมา2 ปีแล้วทั้งที่กิจการนั้นมันไม่ใช่ของยายเลยนะเป็นของหลานเลยซ้ำเดี๋ยวคลิปหน้ายายจะมาเล่าให้ฟัง